สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง โหราพยากรณ์ทำนายฝัน วันนี้เราจะมาทำนาย ดวงชะตาราศีเมถุนกันนะคะทำนายดวงชะตาราศีเมถุน วันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึงวันที่ สิบสี่ กรกฎาคม ประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครอบคลุมทุกมิติแบบละเอียด พื้นดวงโดยรวมของชาวราศีเมถุนประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เดือนสิงหาคมนี้ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของชาวเมถุน โคจรอยู่ในตำแหน่งที่มีพลังแห่งปัญญา การเจรจาและความช่างคิดช่างพูด ส่งผลให้เดือนนี้เป็นเดือนแห่งโอกาสในการใช้สติปัญญา สื่อสารและติดต่อประสานงานอย่างได้ผล ชาวเมถุนจะมีความสามารถในการโน้มน้าว พูดจาเก่ง เข้าหาผู้คนได้ง่ายกว่าเดิม แต่ก็ต้องระวังอารมณ์และคำพูดที่อาจพลั้งเผลอไปทำร้ายจิตใจผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ดวงด้านการงาน เดือนนี้การงานของชาวเมถุนเริ่มขยับขยาย ผู้ที่ทำงานประจำมีเกณฑ์ได้รับมอบหมายงานใหม่ๆที่ท้าทายมากขึ้นอาจได้ดูแลโปรเจกต์พิเศษ หรือมีโอกาสได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่ หรือทีมงานจากภายนอกซึ่งจะช่วยเปิดโลกทัศน์และต่อยอดประสบการณ์ให้คุณอย่างมาก ผู้ที่ทำงานเกี่ยวกับการสื่อสาร การเขียนการขายการสอนหรือโซเชียลมีเดียจะเด่นชัดมากมีโอกาสสร้างชื่อเสียงและเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้าง ส่วนผู้ที่ประกอบอาชีพอิสระหรือเจ้าของกิจการ เดือนนี้เป็นเดือนแห่งการวางแผน การนำเสนอแผนธุรกิจและการเริ่มต้นความร่วมมือใหม่ใหม่หากคุณเตรียมตัวมาดีมีความน่าเชื่อถือมีวาทศิลป์ดีโอกาสจะเป็นของคุณอย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามควรระวังความรีบร้อนความหวังสูงเกินไปหรือการเชื่อคำพูดคนอื่นมากเกินไป อาจทำให้คุณผิดหวังหรือสูญเสียโอกาสได้ เคล็ดลับเสริมดวงการงาน พกสมุดบันทึกหรือเครื่องเขียนที่คุณรักติดตัวไว้เสมอ จะช่วยให้สมองแล่นมีไอเดียและดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามา ดวงด้านการเงิน การเงินของชาวเมถุนในเดือนนี้อยู่ในเกณฑ์ หมุนเวียนคล่องตัวขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมา รายรับอาจมาจากหลายทางทั้งจากงานประจำงานเสริมหรือแม้กระทั่งจากการช่วยเหลือคนอื่นแล้วเขาตอบแทนกลับมาบางคนอาจได้รับของขวัญเงินพิเศษหรือโบนัสที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อน แต่ต้องเตือนว่าคุณก็มีเกณฑ์ใช้เงินมากกับสิ่งของฟุ่มเฟือยของที่อยากได้มานานโดยเฉพาะพวกเทคโนโลยีแกดเจ็ตหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆซึ่งแม้จะทำให้คุณมีความสุขแต่ก็ต้องระวังอย่าให้กระทบการเงินในระยะยาว คนที่คิดจะลงทุนหรือเล่นหุ้นเดือนนี้ควรศึกษาอย่างรอบคอบมีเกณฑ์ได้ผลตอบแทนแต่ต้องไม่รีบร้อนอย่าตามกระแสอย่าหลงเชื่อคำแนะนำที่ไม่มีหลักฐาน เคล็ดลับเสริมดวงการเงิน ทำบุญบริจาคเกี่ยวกับการศึกษาหรืออุปกรณ์การเรียนจะช่วยเปิดทางการเงินให้ไหลมาเทมา ดวงด้านความรัก คนโสดเดือนนี้มีโอกาสได้พบเจอคนใหม่ๆโดยเฉพาะผ่านช่องทางการสื่อสารออนไลน์ การเดินทางหรือการทำงานร่วมกัน จะมีคนเข้ามาพูดคุยหรือแสดงความสนใจคุณมากขึ้นแต่จงอย่าด่วนตัดสินใจเพราะบางคนอาจพูดเก่งแต่ไม่จริงใจ เสน่ห์ของคุณในเดือนนี้คือความเป็นธรรมชาติและความฉลาดในการสนทนาจงใช้สิ่งนี้ให้เป็นประโยชน์แต่อย่าเล่นกับความรู้สึกของคนอื่น คนมีคู่ระยะนี้ควรหมั่นเติมเต็มความสัมพันธ์ด้วยการพูดคุยฟังกันอย่างลึกซึ้งอย่าปล่อยให้การสื่อสารกลายเป็นแค่คำพูดผ่านผ่านการสนทนาแบบมีคุณภาพจะช่วยให้ความรักแน่นแฟ้น ควรหลีกเลี่ยงการประชดประชันหรือการพูดเหน็บแนมกันในช่วงนี้เพราะจะทำให้เกิดรอยร้าวโดยไม่รู้ตัว เคล็ดลับเสริมดวงความรักมอบของขวัญที่มีความหมายทางใจเช่นสมุดจดรูปถ่ายความทรงจำดีๆจะช่วยรื้อฟื้นความหวานและสร้างพลังบวกในความสัมพันธ์ ดวงด้านสุขภาพและจิตใจ สุขภาพของชาวเมถุนโดยรวมยังแข็งแรงดีแต่ควรใส่ใจเรื่องระบบทางเดินหายใจ ภูมิแพ้และความเครียดสะสม ช่วงกลางเดือนอาจมีอาการเหนื่อยง่ายปวดหัวหรือเบลอจากการนอนหลับไม่สนิทควรหาเวลาออกไปพักผ่อนออกกำลังกายเบาๆหรือฝึกสมาธิจะช่วยให้จิตใจสงบขึ้น จิตใจของคุณในเดือนนี้มีแนวโน้มผันผวนอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงตามสถานการณ์รอบตัวดังนั้นควรหาวิธีปลดปล่อยเช่นเขียนไดอารี่ฟังเพลงหรือหาเวลาอยู่กับตัวเองบ้าง เคล็ดลับเสริมสุขภาพสวดมนต์บทพาหุงมหากาหรือบทชินบัญชรตอนก่อนนอนจะช่วยให้ใจสงบนอนหลับสนิทและฝันดี ดวงด้านการศึกษาการเรียนรู้และพัฒนาตัวเอง เดือนนี้เหมาะมากสำหรับชาวเมถุนที่อยากเรียนรู้อะไรใหม่ๆ คุณมีพลังความคิดสร้างสรรค์ปฏิภาณดีเรียนรู้อะไรได้เร็วโดยเฉพาะการเรียนรู้จากการลงมือทำหรือการฟังแล้วจับประเด็น ถ้ากำลังศึกษาต่อหรือเตรียมตัวสอบมีแนวโน้มประสบความสำเร็จดีขอแค่ขยันและไม่ผัดวันประกันพรุ่ง บางคนอาจพบว่าตัวเองอยากเปลี่ยนอาชีพหรือเสริมทักษะเช่นการพูดการเขียนการพรีเซนต์ซึ่งถือเป็นการตัดสินใจที่ดีหากลงมือจริงจังจะมีช่องทางใหม่ๆเปิดรออยู่ เคล็ดลับเสริมดอวงการเรียนรู้ พกหนังสือเล่มโปรดไว้ใกล้ตัวหรือสร้างมุมอ่านหนังสือในบ้าน จะเสริมพลังบวกและเพิ่มโอกาสทางปัญญา ดวงโชคลาภและการเดินทาง เดือนนี้คุณมีโชคลาภจากการพูดเจรจา การใช้วาทศิลป์และจากคนที่อายุน้อยกว่า อาจมีเกณฑ์ได้รับข่าวว่าดีแบบฟอลุกลุกหรือมีคนช่วยเหลือแบบไม่คาดฝัน การเดินทางระยะสั้นจะนำพาโอกาสใหม่ๆมาให้เช่นการไปสัมมนาประชุมหรือดูงานอาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เลขมงคลประจำเดือน ห้า เก้า หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ เจ็ด สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ควรบูชา พระพุทธชินราช พระศรีวลี พระพิฆเนศ วันดีที่ควรเริ่มต้นสิ่งใหม่ วันที่ ห้า เก้า สิบแปด วันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สรุปคำพยากรณ์ เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้คือช่วงเวลาขององค์การขยับขยายการคิดการพูดและการเปิดโลกใหม่ของชาวเมถุน คุณจะมีโอกาสในหลายด้านทั้งการงาน การเงินและความรักหากรู้จักใช้พลังคำพูดปัญญาและวาทศิลป์ของคุณอย่างเหมาะสม จะสามารถพลิกสถานการณ์ให้ดีขึ้นได้ จงอย่าลังเลที่จะเรียนรู้ลงมือและขอความช่วยเหลือ เพราะจักรวาลกำลังเปิดทางให้คุณเดินไปสู่เวทีที่ใหญ่กว่าเดิม ขอให้ชาวราศีเมถุน ได้พบปะกับเรื่องที่ดี มีโชคลาภ ตลอดจน มีแก้วแหวนเงินทองเข้ามา แบบไม่ขาดสาย ด้วยเทิน สาธุ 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 สวัสดี ขอบคุณค่ะ